ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ครับวันนี้พามาชมชุด ก็เรียกชุด เอาไปทำเป็นไก่บ้านก็ได้นะครับ ก็คือเอาไปผสมนะครับ นะฮะชุดนี้ผมมีอยู่ ดีนะครับชุดนี้เป็นสายที่ดีนะครับก็ยังเหลือก็ยังเป็นชุดที่ นี่ครับพามาชมใกล้ๆเลย ชุดนี้จะเป็นชุด หลานทองเอกเลยนะครับ ส่วนแม่ก็จะเป็นแสนกล นะครับนี่ชุดนี้นะครับ เอาไปทำเป็นไก่ บ้านนะครับตัวไหนใช้งานได้เราก็ใช้งานนะครับตัวไหนที่ เอาไปผสมเนาะนะครับชุดนี้เนี่ยตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับใครที่ชอบตัวผู้ออกสีแบบ ขาวๆนะครับ ขาวๆไอ้สาๆนะครับนี่ฮะมันจะออกขาวๆนะครับเวลามันโตนะครับ สาๆออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนตัวเมียนะครับนี่ นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับตัวยาวทั้งสองตัวเลยนะครับยาวนะครับ ยาวมากนะครับตัวเมียนะครับเป็นไก่ยาว ยาวเลยนะครับนี่ฮะ ก็ เนี่ยเป็นไก่ยาวนะครับตัวนี้สีจะไปทางแม่นะครับพวกนี้นะครับ เนี่ย นี่จะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ก็ ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ คือเอาไปผสม ไว้เป็นทำเป็นไก่บ้านได้นะครับแล้วก็ทำเป็นไก่ ไอ้นั่นได้ด้วยนะครับถ้ามันเก่งนะครับก็ ชุดนี้ก็ผมแบ่ง ไม่แรงนะครับ ตัวละ5ใบแดงนะครับชุดนี้นะครับ เอาไปทำสายนะครับตัวผู้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ตัวผู้มีตำหนินิดหน่อย ตรงนี้นะฮะนิดหน่อยนะครับนี่ฮะตรงหัวมันนี่ครับนิดหน่อย เนี่ยนะเป็นแผลนิดหน่อยนะครับตรง โอ้ จับยากนะครับ สนใจยังไงก็ สอบถามผมมาได้นะครับยินดีนะครับ นี่ฮะ นะฮะตัวผู้ก็มีตำหนิตรงหัวนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับโตขึ้นก็จะหายนะครับ อันนี้ก็ตัวเมียนะครับตัวเมียตัวนี้สวยเลยนะครับตัวใหญ่นะครับ กินเก่งครับพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเอาไปใครมีที่มีทางมีข้าวเยอะนะครับ นะฮะกินเก่งโตไวอยู่ครับ ก็เอาไปทำลูกนะครับ เนี่ยสำหรับชุดนี้นะครับเป็นทองเอกดำเทพลีลานะครับแม่แสนกล แดงหล่อนะครับสำหรับชุดนี้ ก็ใครที่สนใจก็ สอบถามผมเข้ามาได้ครับโอเคครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ ตัวเมียสวย